สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็มาแกะหมากกันต่อนะครับกับ อี พี สาม นะครับเกมนี้จะเป็นเกมใน ห้าร้อย ยี่สิบหก นะเพื่อนๆนะครับโอเคนะซึ่งเกมนี้เนี่ยจริงๆอ่ะผมอ่ะมีโอกาสแพ้สูงเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากโอเคเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาน่าจะเป็นเวลาใกล้หมดนะครับเขาก็เลยแบบว่าเออไม่ได้เอาผมจนตายโอเคผมก็เลยรอดชีวิตนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะผมแพ้นะท่านผู้ชมถ้าเขาเล่นจริงๆนะโอเคอ่ะมาเดี๋ยวผมอธิบายหน่อยอันนี้มันจะเป็นเกมเก่าแล้วนะเพื่อนๆน่าจะดูไปหมดแล้วเกม ห้าสองหกนะครับโอเคอันนี้จะเป็นนาทีที่ สิบแปดจุดศูนย์แปด นะครับโอเคนะโอเคอ่ะสถานการณ์ตอนนี้ก็คือผมเป็นสีขาวนะ โอเคนะครับแล้วก็มงม้าอะไรก็อยู่ประมาณนี้โอเคนะแน่นอนว่า รูปแบบของตัวหมากเนี่ยก็คือสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยได้เปรียบชัดๆนะครับประมาณนั้นโอเคนะตอนแรกเนี่ยเรือของสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม แล้วเขาเดินมารุกผมแต้มนี้ โอเคนะแน่นอนว่า ผมไม่มีทางหนีไปไหนครับก็คือจะต้องหนีไปทางด้านขวามือ ถูกไหมซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆก็พอมองออกใช่ไหมครับพอผมหนีไปทางด้านขวามือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาก็คือเรือสีน้ำตาลเนี่ยสามารถมาลุกกินม้าผมได้ก็คือเดินมาขยับมาตรงนี้ตาหนึ่งปุ๊บลุกขุนสี สีขาวที่เพิ่งหนีมานะครับถูกปะเพราะว่าขุนขาวหนีไปช่องนี้ไม่ได้ติดตามมานะถูกไหมอืมแล้วก็เรียบร้อยโดนฟันม้าฟรีแค่นี้ผมก็น่าจะไม่รอดแล้วครับประมาณนั้นอ่ะแต้มนี้เพื่อนๆหลายคนมองออกนะครับโอเคนะแต่ว่าในเกมฝ่ายตรงข้ามเขาเดินเบี้ยมาล็อกคอผมนะครับซึ่งไม่ได้ลุกกินมาโอเคก็รอดไปถ้าโดนลุกกินมาเนี่ยผมมีโอกาสเละครับบอกเลยว่าเละน่าจะแพ้โอเคนะเอาล่ะอีกแต้มหนึ่งก็คือ ที่แบบว่าอ่าลุกตบเรือได้ด้วยเหรอลุกกินเรือลุกไงต้องต้องเดินไงลุกกินเรือโอเคลุกกินเรือจริงๆเพื่อนๆหลายคนก็มองออกนะครับโอเคนะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังมองไม่ออก อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้โอเคนะเพราะว่าปกติเนี่ยอ่า มันสามารถลุกกินเรือขาวได้อ่าได้ฟรีนะครับโอเคนะอ่ะตอนแรกเนี่ยเรือสีน้ำตาลอ่อนนะอยู่ตรงนี้โอเคป่ะในเกมจริงเขาเดินเรือมาลุกฝั่งนี้ใช่ไหมครับโอเคนะโอเคแล้วพอผมเอ่อผมเดินแต้มเนี่ยเขาสามารถลุกกินมาได้อ่ะอันนี้ทุกคนมองออกเพื่อนๆนะมองออกโอเค เอาล่ะคำถามคือแล้วมันลุกกินเรือได้เหรอจะกินเรือขาวยังไงอ่ะวิธีจะกินเรือขาวง่ายๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆครับอย่างนี้เรือแดงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาวิ่งครับเราอย่ามาจอดตรงนี้เราวิ่งยาวไปตรงนี้เลย ตาสุดท้ายก็ได้หรือว่าจะเอาตานี้ก็ได้โอเคนะ สองตานี้ครับจะเป็นตาหนึ่งหรือตาสองก็ได้โอเคนะอ่ะเลื่อนเลื่อนเรือไปตรงนี้เลยสังเกตดูว่าสิ่งที่ขุนขาวก็คือตัวผมเนี่ยจะเดินได้ก็คือผมจะจับเรือไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าจับเรือปุ๊บจะโดนลุกจนทันทีอ่ะท่านผู้ชมลองสังเกตดูตานี้ตานี้ตานี้มันโดนล็อกไว้หมดแล้วอ่ะม้ามันล็อกไว้ ม้าล็อกไว้เบี้ยล็อกไว้โอเคป่ะก็คือนั่นหมายความว่าเรือสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยถ้าเขาย้ายมาตำแหน่งหนึ่งหรือตำแหน่งสองเรียบร้อยครับผมต้องยอมเสียเรือฟรีเลยนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องรีบหนีไปทางด้านนี้แล้วก็เรียบร้อยโดนเรือลุกเรียบร้อยครับคุณก็จะชิ่งขึ้นมาข้างอ่ามีรูเดียวอ่ะให้ชิ่งขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยเรือตาย คราวนี้ก็คือยิ่งแพ้ย่ำแย่เข้าไปใหญ่นะครับประมาณนี้โอเคนะอ่ะอันนี้คือให้แบบว่าเป็นการถอดหมานครับให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะประมาณนั้นอืม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นแบบสั้นๆแล้วกันนะครับโอเคนะก็เพราะนั้นเกมเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้มีจุดพลิกได้หลายหลายอ่าหลายจุดนะครับในหนึ่งเกมเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามเอาเกมในในเกมที่แบบเล่นจริงๆเนี่ยเอามาถอดหมากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับโอเคนะบางทีก็คืออ่าชนะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามพลาดอะไรเงี้ยเออบางทีก็คืออ่าฝ่ายตรงข้ามเขามองไม่เห็นก็โอเครอดไป ถ้าเขามองเห็นเนี่ยผมแย่ครับ <laughs> เอาล่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับโอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพยายามเอาเกมเนี่ยมาถอดใหม่ ให้เพื่อนๆได้ดูกันโอเค